โอ้ฝนตกหนักครับพี่น้อง ฝนตกหนักนี่ดูท่าว่าจะไปไม่ได้แล้วครับ s เจ็ดร้อย ดูครับ ไหวไหม รถหนักนี่วิ่งยังวิ่งได้อยู่เนาะแต่รถเปล่านี่เริ่มแย่แล้วครับ ดูครับจะไปได้ไหม เอ้ย โอ้ได้อยู่พี่น้อง ดูครับดูดูดู เฮ้ย ยกดำช่วยแล้วครับ โอ้รถหนักนี่ไปได้อยู่ครับ แต่รถเปล่านี่ รู้สึกว่าจะแย่เนาะ ยกดำช่วยเพื่อกระจายน้ำหนักไปด้านหลังครับให้ล้อหลังมีน้ำหนักเนาะ เทคนิครถดำครับ ไปได้ไหม เริ่มรั่วแล้วครับ โอ้ลมแรงครับ พายุฤดูร้อนเนาะ กระนำแล้วครับ กระนำแก๊งเร็วแรงทะลุนาข้าวแล้วครับ อยู่ไกลหน่อยพี่น้อง ดูท่าทางแล้วนี่น่าจะไปไม่ได้ครับโยกดู หน้ามันเปียกครับ ทำให้ถนนลื่นเนาะ มีคันมาแล้วครับ จ่อท้ายกันแล้ว ดู ไกลต้องเบาๆครับ มาแล้วครับ รถเขียวมาอีกคันแล้วครับ โอ้คันนี้ยังได้อยู่ครับ โอ้ยกดำช่วยครับโอ้ได้อยู่ครับพี่น้อง ยังค่อยๆคานมาเรื่อยครับ ฝนตกแรงครับ รถนี่วิ่งอยู่นะครับแต่มันลื่นเนาะ ไปไม่ได้ครับ ไปเร็วไม่ได้เนาะ ดูกันนั้นครับ หัวเขียว จะได้ไหม เฮ้ย โอ้ลื่นอยู่ครับ ลมแรงพี่น้องยืนยังไม่อยู่เลยครับถือกล้องนี่ ยังสั่นเลยครับ โอ้ไล่ตูดครับ โอ้หัวเขียวแรงครับ ไล่ตูดมา โอ้หนีแล้วครับ ไม่ยอมเหมือนกันครับ เอส เจ็ดร้อยเนาะ โอ้หัวเขียวนี่ก็เริ่มช้าลงครับ พายุฝนครับ โอ้ยังแรงอยู่ครับวิ่งได้เฉยครับ <laughs> เจ็ดร้อยสีเทานี่ไปแล้วครับ รถหนักก็มาเหมือนเดิมครับ ยังวิ่งอยู่เนาะ ตามตามกันอยู่ครับ อิโนเมกาครับ นี่น่าจะเป็น แปด เจ ครับ สองร้อยหกสิบเนาะ ยังวิ่งได้ครับยังวิ่งได้ ฝากกดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยครับ แม่ยังวิ่งได้ ฝุ่นนี่ยังฟุ้งกระจายอยู่ครับ ต้องตกแรงกว่านี้เนาะ